อีกเนาะแล้วไปได้สามตัวนะเพราะว่า เราก็เราก็บอกว่าใครจะซื้อหกศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์สองเก้าศูนย์สองได้ใช่ไหมนี่คือ
ไหนกรอบคู่ตัวไหนท่านผู้ชมดูนี่กรอบคู่ข้างบนห้าศูนย์สองมานี่อะไรจะเกิดขึ้น
นี่ตัวนี้ นี่เนาะกรอบ นี่เป็นเป็นลักษณะนี้ผมจะพูดถามทำไมผมแยกแยะไม่ออก
นำ
นะ เรามาสังเกตดู เราแปลปกเสร็จใช่ไหมแปลปกเสร็จปั๊บเราก็ไปทำบุญ
ครับ
ตัวเลขมาแล้วเราไม่รู้ตัวว่าเลขถูกอ่ะ อันที่เขาให้มาแล้วเจ็ดศูนย์ชัดๆนะ เราพยายามเอ๊ะเขาก็ดันมาเรื่อยๆอยู่เลขรถ เอฟ ซี ก็ฝันเห็นเลขรถ แล้วก็พยายามบอกว่าหนึ่งกับเจ็ดก็คือไอ้ตัวเดียวกันก็ ที่ชอบคือเจ็ดกับไอ้ดู step แล้วผมดูตัวเลขในในที่เขาให้มาเลยนะไม่ไม่ไม่เอาออกสักตัวลองสมมตินะ
อืมลองดึงเลย
ลองสมมติ ลองสมมติ มี โอ้
โอ้ของเขาเขาเลย
แล้วก็มีอะไร หนึ่งสี่ มีห้ามีห้า มีห้า มีห้ามีสอง โอ้ทำไมวางไปงั้นเนาะนี่คือแกะตัวเลขก่อน แกะแป๊บเดียวนี่ลองวางนี่คือลอง
แปดสี่หกก็สวย
อืม มันนี่คือวางตัวเลขเอาตามไปนั้นเลยนะ มันก็ระวางไปตรงนู้นพอดีเลยคือลองคิดไปเล่นๆนะนี่ยังวางตามตัวเลขที่เราไม่ต้องไปแกะตัวเลขเลยหกตัวนะ
บางที่ให้เขาให้มาก่อน
ไม่ลองลองลองคิดดูว่าคือตัวเลขที่เห็นอยู่กันนี้เลยทำนี่เรามาแกะออกจากรูป แกะจากรูปความเป็นไปได้สี่นะโอเคตัวหนึ่ง แต่การวางตัวเลขผมยังไม่รู้ยังไงนะแต่ว่าผมจะลองสี่ตัวหนึ่ง กรอบไปรูปไปตอนนั้นก็เป็นแปดอยู่แล้วเนาะ นกหกกับเก้าคือตัวเดียวกัน
อืม
หนึ่ง หนึ่งถ้าว่าถามว่านกกับหกกับหนึ่ง
นกนี่เป็นนกแบบ
นกวายุพักมั้งหรืออะไรประมาณ
นกหงส์นกหยกเหรอ
วายุ วายุ
วายุวายุ
อ๋อวายุเลยเหรอ
วายุ วายุมันเป็น
มีเลขหนึ่งเหนือนกหนึ่งก็ได้นะ
ใช่
จบ
วายุ
เป็นของประจำประเทศเราด้วยเหรอ
ก็เป็น
สัญลักษณ์
เป็นสัญลักษณ์กองสลาก
เป็น เป็นใน
อ๋อ
ด้านพวกศิลปะอะไรนี่ก็จะวาดนกพวกครุฑพวกอะไรนี่เราจะ
ส่วนการคลัง
อ๋อ
เป็นสัญลักษณ์ประจำแต่ละกระทรวง
กระทรวง
สองนี่ก็ตึกสองอันโอ้มันก็แปลได้นะมันก็จะเข้าเข้ากลุ่มกันหมด แต่จะมีตัวตัวหลุดไปอยู่ตัวหนึ่งเพราะว่ามันมีกลมๆอยู่เนาะ โอ้รายละเอียดไอ้เหี้ย
มี มีกลมๆอยู่
ไอ้อยากใน ถ้ามาลักษณะนี้ก็ให้ นับอยากในว่ามันมีมันมีกี่อันโอ้โห เอฟ ซี จะนับไหวหรือเปล่า
เดี๋ยวก็มีข้อมูลมาให้
ไอ้กลมๆ แต่มาดูไอ้ ลายเส้นที่เขาวางมาก็ปัญหาหนึ่งนะ เป็นลายเส้น บางครั้งก็ออกการลายเส้นมองดูดีก็เป็นห้าเป็นสองอะ เป็นห้าเป็นสองได้นี่นี่จุดซ่อนเร้นเขาจะมีตัวนี้
เหมือนเลขสองใช่ไหมถนนอ่ะ
ก็น่าจะเป็นลายเส้นอะไรไม่รู้ ลาย
มันมันเหมือนถนนอ่ะลุง
เหมือนเลขสอง
ใช่
เลขสองดูดีๆเหมือนเลขห้า แหว่งแหว่งแบบนี้ ถ้าเป็นคลื่นน้ำเราจะมองง่ายเหมือน อะไรนะตอนนั้นผมจำ
ตอนนั้นเป็นรัฐธรรมนูญอะ
นี่ คือเมื่อต้นไม้แล้วก็ไม่มีแต่มันมีกรอบแปะมา จะมีจุดเด่นของนกทำไมจะไปซ่อนอยู่หลังตึกมันจะมี background สีเหลืองอยู่หลัง หลังไอ้วายุนกวายุพักที่เป็นของกระทรวงการคลัง ก็ถือว่ายากนะวันนี้ถือว่ายากเดี๋ยวผมขอเดาอีกรอบก่อนเดี๋ยวก่อนถึงจะวางตัวเลข
เราเดาเฉยๆให้ดูเฉยๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยรูปเป็นอย่างนี้นะ
อันนี้ อันนี้คือเข้าๆไปเล่นๆก่อนคือ
<laughs>
ถือว่ายากมากนะถ้าตัวเลขมาผมจะยอมแพ้ก่อนเบื้องต้นแล้วผมจะมาหาอีกทีนึง
อันนี้เป็นรูปฉละรูปรูปแปลปกที่จะแปลงวดนี้
อืม